หุ้นกู้บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชน อายุ เจ็ด ปี สาม วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ระดับ A ลบ เปิดให้ผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ ได้จองซื้อเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์มีหลักประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนนะครับ เสนอขายประชาชนนะครับ แล้วก็ ประชาชนผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ แล้วก็ผู้ลงทุนสถาบัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด บริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้จำนวน สาม ชุดด้วยกันชุดที่หนึ่ง หุ้นกู้อายุ สี่ ปี เจ็ด วัน อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสอง นะครับ ชุดที่สอง หุ้นกู้อายุ ห้า ปี หก วัน อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม หุ้นกู้ชุดที่สาม หุ้นกู้อายุ เจ็ด ปี สาม วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า นะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท หุ้นกู้นะครับ เสนอขายแก่ประชาชนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน ระยะเวลาการจองซื้อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้โดยบริษัท ฟิชเรตติ้ง ประเทศไทยจำกัดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี สองห้าหกแปด รวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชนปี สองห้าหกแปด นะครับ วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยหุ้นกู้ มีผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้และสำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ ได้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ บี ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร เอ่อ บริษัทหลักทรัพย์ธน ธนชาติจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ กรุงศรีจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บูเบล จำกัด บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บิยอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ทรินิตี้จำกัดนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนสถาบันทั่วเอ่อทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันได้แก่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ผู้แทน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ เรามาดูแฟลชชีตกันเล็กน้อยนะครับหุ้นกู้ มีทั้งหมด ความเสี่ยงมีทั้งหมดสามความเสี่ยงนะครับตัวความเสี่ยงอยู่ที่ระดับสามในแปดระดับความเสี่ยงก็ถือว่าอยู่กลางๆเนาะนะครับกลางๆค่อนไประดับต่ำความเสี่ยงได้แก่ความเสี่ยงเรื่องการความสามารถในการชำระคืนตราสารหนี้นะครับ สอง ความเสี่ยงด้านคุณภาพสินเชื่อบริษัทให้บริการสินเชื่อแก่ลูกค้ารายย่อยซึ่งรายได้ไม่แน่นอนและอาจส่งผลให้มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้สูงนะครับผู้ออกหุ้นกู้อาจจะได้รับผลกระทบ โดยทำให้สินเชื่อไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ แล้วก็สามความเสี่ยงจากการติดตามเก็บหนี้เนื่องจากหลักประกันส่วนใหญ่ของบริษัทเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ซึ่งมันเป็นอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเคลื่อนที่ได้นะครับ ทำให้มีความยากในการติดตามหลักประกันนั่นเองนะครับมันจะแตกต่างกับบ้านและที่ดินซึ่งมันอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นนะ
คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายใน หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ